ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ เกมก็จะปิดปรับปรุงทุกวันพฤหัสนั่นเองนะครับทุกคนตั้งแต่9โมงเช้าแล้วนะจนถึงบ่าย3นะวันนี้ก็จะเปิดประมาณบ่าย2กว่าๆนะครับ ทุกคนนะก็เปิดให้ทุกคนมาจับจองกันแล้วครับ วันนี้ก็ถือว่าจะพิเศษหน่อยนะครับโคนามิแจกหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ ทุกคนโอ้โหนี่ครับโมบายฉลองนะครับครบ8 ปีนะครับทุกคนนี่เลยโอ้โหนี่ครับ login เข้ามาเกมนะครับก็จะได้รับเลยนะครับนี่จะได้การ์ดนะครับไปสุ่ม Epic ฟรีนะครับวันเว้นวันเลยนะครับจะมี GP ด้วยนะครับ 20,000 GP แล้วก็ 80 ทองอีกนะครับโอ้โหจนครบนะนี่ครับเป็น login นะเข้าเกมทุกวันกันนะครับทุกคนนะเพื่อจะไม่ได้พลาดไอเทมดีๆของดีๆแบบนี้ครับจากโคนามิที่แจกให้เรานะครับทุกคนนะ แล้วก็นี่เลยครับเป็นโหมดที่2 login เหมือนกันกับ login แคมเปญนะ15 วันติดนะครับได้วันละ 10 ทองนะครับทุกคนโอ้โหรวมแล้วก็จะเป็น 150 นะครับก็ยังดีกว่าไม่ได้นะโอ้โหครับ มาทองแบบนี้นะครับน่าจะให้สักวันละ 30 หรือว่า 40 แบบนี้ 50 ก็ยังดีนะนี่มาวันละ 10 นะครับก็ยังดีนะครับที่ทางโคนามิแจกให้เรานะครับก็อย่าลืมล็อกอินทุกวันนะครับทุกคนนะเข้าเกมกันหน่อยนะ หมายครับใครที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนนะคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับหรือว่ารับชมเก่านะครับยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้หน่อยครับทุกคนมา ผมก็ไปทำกิจกรรมแคมเปญนะครับทุกคนหรือว่า Objective นะครับเก็บเวลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็จะพามาทุกคนมาเปิดนะเข้ามาดูที่ mission ก่อนก็ได้นะครับ ทุกคนปั๊บนี่ผมก็ทำมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้ามา โหมดกิจกรรมเลยนะครับปั๊บลองสุดท้ายแบบนี้นะ นี่ครับจะขึ้นเลข 10 แบบนี้ข้างบนนะครับปั๊บกดคลิกเข้ามาดูนะครับมีเวลาทั้งหมด 20 วันด้วยกันนะครับนี่ ถ้าทำครบนะครับ เฉพาะวันนี้นะครับสัปดาห์นี้นะนี่ครับเปิดฟรี 1 2นะครับ3 4 5นะครับ6นะครับ6นะ กิจกรรมที่ทำนะครับ หมดแล้วนะครับทุกคนนะนี่ผมทำครบหมดแล้วนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับจะได้เปิดฟรีนะครับที่นี่7นะไหม1ครับ2 3 4 5 6 7 7นะครับล็อกอิน1นะครับนะ7ครั้งนะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนนะเราก็รับไปทั้งหมดเลยนะทำครบเป็นที่เรียบร้อยปั๊บ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นสัปดาห์หน้านะนี่ครับเพิ่มมา แล้วก็แท็กติกนะครับที่จะได้รับเร็วๆนะครับ ทุกคนวิธีทำนะ นี่มาที่แมตช์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โหมด AI นะครับ โหมด AI นะครับ ทุกคนให้ชนะนะครับ 9 นัดติดนะให้ชนะ 9 นัดไม่ติดก็ได้นะครับ ให้เพียงชนะนะครับ 9 นัดติดนะ หรือว่าไม่ 9 นัดติดก็ได้ ขอเพียงแค่ชนะนะครับในโหมดนี้นะ แล้วก็โหมดนี้นะครับ 2 โหมดนะสำหรับโหมด AI นะครับทุกคนนี่ 2 โหมดนี้เลยนะครับ เข้ามาเล่นได้สบายๆนะครับ ทุกคนก็จะเก็บ booster นะครับนี่ booster นะสำหรับโหมดนี้โหมดนี้ก็เป็น booster เหมือนกันนะครับ แล้วก็โหมด อีเวนต์นะครับ PVP นะครับทุกคนก็จะมีโหมดเตะจุดโทษด้วยนะนี่ครับ โหมดนี้ก็มาเล่นเลยนะครับ ชนะนะครับในโหมดออนไลน์นะครับ PVP นะครับ3นัดเหมือนกันนะทุกคนนะ นัดนี้ก็เป็น2แล้วนะครับทุกคนนี่ อีกนัดหนึ่งนะครับเราลง ranking ก็ได้นะให้ชนะนะครับทุกคน ปั๊บนะ นี่เลยนะครับก็จะได้รับทั้งหมดตามที่ผมได้รับเลยนะครับ แล้วผมก็จะพามาเปิดด้วยนะสำหรับในแพ็คนะครับ ก็จะรับในซองจดหมายเพิ่มด้วยนะครับ มีอะไรนะครับที่ผมทำมานะนี่มี point ด้วย มี GP นะครับนี่มีทองครับ นี่ครับอันแรกนะ login วันนี้ก็รับอีกนะครับน่าจะเป็น8ครั้งนะวันนี้ ปั๊บนี่ครับรับหมดแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาดูที่แพ็คกันเลยนะครับ แพ็คไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ นอกจากมีแพ็ค Epic นะครับ นี่ครับสายเปย์นะครับทุกคนจัดได้เลยนะครับสำหรับในแพ็คนี้เลยนะครับ European ครับนะครับ ก็จะเป็นรุดกุลิตนะครับรุดกุลิตนะครับ บอกว่าไปถึง 106 เลยนะ ต้องใช้โค้ดอินซากินะครับลิเบอรี่นะครับลาอุนนะครับ3ตัวนะครับโอ้โหผมว่าแพ็คนี้น่าสนใจมากๆนะ น่าเปิดสุดๆนะครับ ผมก็อยากได้เหมือนกันนะสำหรับลาอุนนะครับ ไม่ใช่นะครับก็จะเป็นรถกุลิตนะครับที่อยากได้สุดๆนะสำหรับในแพ็คนี้นะ ลิเบอรี่ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเป็นสไตล์ roaming flank นะครับ ลาอุนก็ ถือว่าทีเด็ดเหมือนกัน แต่ว่า skill พิเศษนะครับมี 2 คนนะ รถกุลิตแล้วก็ ลิเบอรี่นั่นเองนะครับ จะมีแพ็คทีมชาติไทยด้วยนะครับทีมชาติไทยนะเป็นแพ็คบนทีม ชาตินะครับใครที่อยากจัด full team นะครับทุกคนจัดได้เลยนะครับ10 ครั้งนะ แล้วก็จะมีแพ็คยูฟ่านะครับมีทั้งหมดนะครับ33 ตัวในแพ็คนะครับ จัดได้เลยใครที่ยังไม่มีนะอยากได้ตัวไหนนะครับทุกคนก็สุ่มฟรีได้1ครั้งนะไปทำกิจกรรมอีเวนต์เพิ่มนะครับ แล้วก็ถัดมาหน่อยมีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีเลยนะครับทุกคนนี่ก็จะมี ที่ผมทำมานะครับทุกคนจะได้7ครั้งนะนี่จะสุ่มได้7ครั้งนะเพื่อลุ้นรับ Epic ในแพ็คนะครับแต่ว่าในแพ็คนะครับในตู้มีทั้งหมด300ตัวเลยนะครับโอ้โหอยากแจกก็แจกไม่สุดนะครับ จะมีโอกาสได้ไหมครับทุกคนนะ Epic มีกี่ตัวครับนะ2 4 6 8 Epic มีทั้งหมด8ตัวนะครับการไฮไลท์ไม่มีด้วยนะ โอ้โหดูครับ โอกาสยากมากๆนะครับเพื่อจะได้ Epic นะใครที่เปิดได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกก็ถือว่าดวงดีสุดๆนะครับ มีเด็กผีด้วยนะครับไมเคิลโอเว่นนะผมก็เล็งตัวนี้ไว้ดู ตัวน่าสนใจหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเรานะครับทำกิจกรรมอีเวนต์ครบนะครับหรือว่าเราอินครบนะครับทุกคนเปิดครบแล้วนะครับ21 ครั้งนะ ก็จะได้เลือก ฟรีเลยนะครับทุกคน1ใน3ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับก็จะเป็นเลือกได้นะครับว่าเราอยากได้ตัวไหนนั่นเองนะครับทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะครับ1คนสำหรับ Epic ในแพ็คนี้นะ เราต้องเปิดให้ครบก่อนนะครับ21 ครั้งด้วยกันใครที่ไม่รีบร้อนนะครับทุกคนก็เปิดให้ครบก่อนนะครับ30 ครั้งด้วยกันนะเผื่อเราได้ตัวซ้ำนะครับน่าจะได้ไม่เสียใจมากนะครับทุกคนมีทั้งหมด8ตัวด้วยกันนะครับ มา ผมก็จะพามาสุ่มกันเลยครับ ว่าจะมีโอกาสออกสักตัวไหมในสัปดาห์นี้ครับทุกคน7 ครั้งนะ7 ครั้งจะมีโอ้โหถ้าได้ถือว่าดวงดีสุดๆนะครับ ในตู้ในแพ็คนะครับในตู้นะ300 ตัวเลยนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็สุ่มได้แค่30 ครั้งนะต้องทำให้ครบด้วยถึงจะได้ครบ30 ครั้งนะครับ ก็ ใช้ทองสุ่มเพิ่มไม่ได้นะสำหรับในแพ็คนี้นะครับ ของฟรีล้วนๆนะครับสายฟรีนะครับต้องทำกิจกรรมอีเวนต์มาไหม ถ้ามานี่ครับดวงดีสุดๆนะ ครั้งที่2ผ่านไปครับยังไร้วี่แววนะครับมีพุมีอะไรนะครับทุกคน โอเว่นไหมถ้าได้โอเว่นนี่ครับแจ่มเลยครับทุกคน ใครที่เปิดในสัปดาห์แรกนะครับ7 ครั้งนี้ครับได้1ตัวนะหรือว่าได้2หรือว่าได้กี่ตัวนะครับมาเม้นมาแชร์กันหน่อยนะโอ้โหอาจจะเป็นดวงดีสุดๆนะ พี่โคนามิใจดีไหมพี่โคนามิโอ้โหยังเงียบกริบครับ แพ็คเกลือนะครับสำหรับสายฟรี โอ้โหผมว่าน่าจะมีคนดวงดีสุดๆนะ มีปีกแบบตัวนะครับ น่าจะมีสัก100ตัวในแพ็คนะครับก็จะน่าลุ้นหน่อยนะอันนี้300ตัวเลยโอ้โหโอกาสออกถือว่ายากมากๆนะครับ มา ไปครั้งนี้ครั้งที่4เอ้ยมาครับทุกคนโอ้โหดวงดีเฉยเลยครับ แบบไหนกันครับเนี่ยสุดๆครับทุกคนโอ้โหวันแรกเป็นใครโอเว่นไหมเสื้อ ไปที่ลาลิก้าสเปนครับ โอ้โห ดวงดีเลยครับ มาให้ก่อนเลยครับสลับบาร์เซโลนาครับทุกคน โอ้โหครั้งที่4ครับมาเลยครับ นี่ครับ บาร์เซโลนาครับทุกคนปีกนะ เป็น epic ใหม่ไหมสำหรับตัวนี้ โอ้โหครับ ถือว่าดวงดีสุดๆนะครับออกแล้วครับ1ตัว เสียดายนะไม่ใช่ตัว top ๆนะครับ ก็ยังดีครับที่ออกให้เราแล้วครับ1ตัวไม่ต้องรอครบ21ครั้งครับมาแล้วครับวัย30แต่ว่าค่อนข้างจะตัวเล็กนะ160เท่านั้นนะครับ164นะครับส่วนสูง เป็นสไตล์ roaming flank นะ เดี๋ยวผมก็จะพามาแนะนำการอัพอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับอัพค่าพลังนะครับทุกคน ดูมี skill ก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มอยู่นะ น่าจะไม่มี skill สุดพิเศษนะ มาแล้วครับทุกคนพอไหม <laughs> โอ้โหเปิด4ครั้งมาเลยครับ นี่ครับออกแล้วครับ1ตัวโอ้โหข้างๆโอเว่นเลยครับเสื้อแดงๆนะนึกว่าโอเว่นแล้วครับ ได้มา1ครับทุกคน เก็บไป1แล้ว เหลืออยู่3ครั้งนะครับโอ้โหผมว่าน่าจะไม่มาแล้วนะ ว่ามีคนเอ้ยครั้งที่2ครับโอ้โห2ตัวติดครับทุกคน ดวงดีเฉยเลยครับทุกคน300ตัวในแพ็คนะเปิดไปแล้ว5ครั้ง5ครั้งเป็นใคร ไปลีกอิตาลีครับโอ้โหตัวท็อปซะด้วยครับ อย่างแจ่มครับทุกคน โอ้โห ดวงมาแล้วครับฉายดวงให้คุ้มครับนี่ครับ สมกับการทำ กิจกรรมนะครับแคมเปญครับทุกคนครบโอ้โหจนได้ครบ7ครั้งนะครับ ออก2ตัวติดเลยครับโอ้โหตัวนี้เป็นตัวท็อปซะด้วยครับ โอ้โหไม่ต้องลังเลนะครับตัวที่เลือกนะครับ ไมเคิลโอเว่นแน่นอนนะครับ นี่ครับโอ้โหถูกใจสายฟรีมากๆนะครับ โคนามิน่าจะให้ดวงหมดแล้วนะครับจากแพ็คก่อนนะครับที่ใช้ทองสุ่มนะครับผมเหมาตู้ทั้ง2แพ็คเลยนะครับก่อนหน้านี้นะ โอ้โหศูนย์หน้านะครับ นี่ครับ แจ่มแน่นอนนะครับจะมีการอัพค่าพลังให้ดูแน่นอนนะครับโอ้โห skill ยิงนะครับมาครบเครื่องครับ โอ้โหครับมา EP หน้าครับรอติดตามเลยนะครับทุกคนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับทุกคนมากดไลค์ให้หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หมานนะครับทุกคน เปิดไป5ครั้งครับทุกคนได้ออก2ตัวเลย โอ้โหถือว่าดวงดีสุดๆครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหแต่ว่าโอเว่นไม่มานะ ถ้าได้โอเว่นนี้ครับโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะ มาอย่างน้อยก็ได้ skill ตัวที่มี skill พิเศษด้วยนะครับนี่ มาครับครั้งที่6นะครับโอ้โหถ้ามานี่ติดต่อกันถือว่าสุดจริงๆนะมาไหม อาจจะไม่มาแล้วนะครับทุกคน โอ้โหดวงโคตรดีครับวันนี้ ฉายดวงหมดแล้วครับพี่โคบอก มีในตู้นะครับ300ตัวเลยนะโอ้โห ออกมาแล้ว2นะครับ เปิดไป6ครั้งนะครับครั้งที่7ครับทุกคนไปเปิดให้พี่ทองกันเลยให้พี่โคกันเลยครับไป7ครั้งโอ้ยมาไหมครับมาไหมโอ้โหเกือบมา3ครับ โดนเลเซอร์ไหมถ้ามีเลเซอร์นี่ครับโอ้โหสุดเลยนะ โอ้โหเกือบพี่โคแจก3ตัวติดเลยนะครับ โอ้โหของฟรีนะครับทุกคน รอติดตามให้หน่อยนะครับทุกคนนะ EP หน้านะครับผมก็จะพามาอัพนะครับอัพยังไงให้โหดอัพยังไงให้ตึงเหมือนเดิมนะครับยังดีนะครับที่ผมไม่เคยเปิดเลยนะที่ได้มานะโอ้ก็เป็น epic นะครับ2ตัวที่น่าเล่นนะ เดี๋ยวผมจะพามาอัพกันนะครับทุกคนนะว่าจะตึงจะโหดสักแค่ไหนสำหรับค่าพลังหรือว่าไส้ในมีวิธีอีกกี่วิธีนะครับทุกคนนะใครที่ลองทำกิจกรรมแคมเปญที่ตามผมบอกนะครับครบแล้วครับเอามาสุ่มดูนะ ได้กันหรือเปล่านะครับก็มาเม้นมาแชร์กันหน่อยครับทุกคนนะโอ้โหถือว่าผมก็ออก2นะครับเป็น ID หลักด้วยนะครับทุกคนนะถือว่า สุดจริงๆนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับทุกคนนะในคลิปนี้ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ